สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิบโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
NT ประกาศเปิดให้บริการระบบ National Single Window รองรับการเชื่อมโยงเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ด้านการนำเข้า ส่งออกครบวงจร มั่นใจช่วยลดขั้นตอนและอำนวยความสะดวกให้ผู้ประกอบการ โดยระบบ NSW หรือระบบกลางการเชื่อมโยงข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ณจุดเดียว เกิดขึ้นตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ที่ให้กรมศุลกากรดำเนินการจัดตั้งระบบการเชื่อมโยงข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ณจุดเดียวของประเทศ เพื่อเชื่อมโยงข้อมูลหน่วยงานภาครัฐและภาคธุรกิจด้านการนำเข้าส่งออก นำผ่านและโลจิสติกส์ เพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้ประกอบการสามารถทำธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์ระหว่างกัน และกับหน่วยงานภาครัฐได้สะดวกปลอดภัย และเกิดการใช้ข้อมูลร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด NT เป็นองค์กรผู้ให้บริการระบบ NSW หรือ NSW Operator ของประเทศ
ก็ระบบ National Single Window หรือ NSW เนี่ยจริงๆแล้วเดิมเนี่ยกรมศุลกากรเราเริ่มทำมาตั้งแต่ปี ห้าหนึ่ง ปีนี้ก็ สิบห้า ปีพอดีนะครับแล้วก็ตามมติครม.เนี่ยเนื่องจากว่า NT เนี่ยเป็นหน่วยงานกึ่งภาครัฐที่มีความคล่องตัวตรงนี้เราก็ทำ เอ็ม โอ ยู กับเดิมเนี่ยก็เป็นเป็น แคท เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็น NT แล้วก็ NT ก็เข้ามาทำระบบคือเหมือนกับยกระบบที่อยู่จากศุลกากรเนี่ยไปอยู่ที่ NT นะการให้บริการเนี่ยก็เป็นบริการเกี่ยวกับธุรกรรมที่เกี่ยวกับข้องกับการนำเข้าส่งออกทั้งหมดนะครับก็ อย่างที่เรารู้กันอย่างเรื่องใบอนุญาตใบรับรองต่างๆที่เมื่อก่อนเนี่ย เคยเป็นกระดาษนะฮะจาก สามสิบเจ็ด หน่วยงานปัจจุบันก็ปรับลดเหลือ สามสิบสี่ หน่วยงานก็มีสินค้าที่ควบคุมกำกับดูแลจากหน่วยงานต่างๆเนี่ยกว่ากว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน พิกัดสินค้าเนี่ยก็มีธุรกรรมเนี่ยยื่นขอใบอนุญาตมาผ่านระบบ NSW ตอนนี้ก็มาตั้งอยู่ที่ NT แล้วก็มีการตอบรับมีการ ให้ให้อนุญาตให้การรับรองเป็นอิเล็กทรอนิกส์เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเป็นกระดาษละเมื่อก่อนเป็นกระดาษเพราะมอเตอร์ไซค์วิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปขอทีนึง พอขอเสร็จรับกลับมาทีเอาไปส่งกรมศุลปัจจุบันระบบมันก็ลิงก์กันหมดกับหน่วยราชการต่างๆมาที่กรมศุลถามว่าผู้นำเข้าส่งออกได้ประโยชน์อย่างไร ก็ลดระยะเวลาแน่นอนลดค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็อำนวยความสะดวกในการนำเข้าส่งออกคือลดต้นทุน ในการนำเข้าส่งออกของประเทศเรานะครับก็ก็จริงแล้วไม่ได้เพิ่งเริ่มทำวันนี้เราทำมาถ้าอย่างที่ทราบก็ทำมานานแล้ว สิบห้า ปีแต่มีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆแล้วต่อจากนี้เนี่ยมาทำที่ NT เนี่ยก็ผมผมคิดว่ายังไงเนี่ยมันต้องไปในเพจที่เร็วกว่าเดิมเพราะว่ามีความคล่องตัวสูงไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดซื้อเครื่องการจัดตั้งงบประมาณเดิมเนี่ยอยู่กับกรมศุลเนี่ยก็ต้องจัดตั้งงบประมาณในการซื้อเครื่องในการดำรงบำรุงรักษาในการพัฒนาปัจจุบันไปอยู่ที่ NT เนี่ยเขามีความคล่องตัวแล้วมีความเป็น นี่เป็นอาชีพของของ NT อ่ะกรมศุลเนี่ยคือคือทำมาเรามีหน้าที่อย่างอื่นด้วยก็ตรงนี้ก็น่าจะไปได้อย่างก้าวกระโดดนะครับเป็นหลักเป็นถ้าเป็นคนลงทะเบียนเนี่ยเป็นหลักผมจำตัวเลขไม่ได้แต่ว่าเป็นหลักหมื่นนะแต่ว่าทำแทนผู้นำเข้าส่งออกกว่าแสนรายเพราะมีบางบางบางที่เขาไม่ลงทะเบียนเองแต่ให้ชิปปิ้งหรือตัวแทนออกของเป็นคนลงทะเบียนแต่ว่า มีธุรกรรมเนี่ยวิ่งผ่านเนี่ย ร้อยยี่สิบล้าน transaction มั้งอย่างที่ท่านร้อยปีปีโดยเฉลี่ยต่อปีร้อยยี่สิบล้าน transaction เอ่อไม่ฮะเราทำงานร่วมกันเราเป็นหน่วยงานกำกับก็ผันตัวออกมาในรูป อนุกรรมการกำกับ NSW ภายใต้กปสซึ่งรัฐบาลแต่งตั้งก็มากำกับดูแลให้คำแนะนำให้คำปรึกษาแล้วก็กำหนด requirement ต่างๆว่าเฮ้ย
ไม่ไม่ถึงระดับเป็น regulator
ก็เป็น regulator เป็น regulator เข้ามาบอกว่าเฮ้ย NT ต้องพัฒนา หนึ่ง สอง สาม นะเพื่อที่เป็นไปตามแผนขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ด้านโลจิสติกส์ของประเทศ
ต้องต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า มมติครม.เนี่ยให้ NT เป็น NSW Operator นะครับซึ่งจากทางท่านรองอธิบดีได้ได้กล่าวไปแล้วว่าที่ผ่านมาเนี่ยดำเนินการมา สิบห้า ปีแล้วนะครับพอมีเรื่องของตัวดิจิทัลเพิ่มมากขึ้นระบบเพิ่มมากขึ้นเนี่ยความคล่องตัวในการในการทำงานเนี่ยถ้าเกิดเป็นกรมศุลกากรเนี่ยขั้นตอนก็คือ สอง ปีต้องขอปีประมาณ สอง ปีล่วงหน้านะครับทำทำให้ ไม่ไม่ไม่คล่องตัวเท่าที่ควรนะ NT เป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจนะครับซึ่ง support นโยบายเรื่องของตัว Digital Transformation อยู่แล้วนะครับเรามีงบประมาณเป็นของตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยอันที่หนึ่งคือความคล่องตัวในการทำงานเนี่ยเราสามารถ invest ได้ นะครับอันที่สองคือลดระยะเวลาในการทำงานของทั้งหมดเลยนะครับทั้งลูกค้านะครับ operator ผู้ประกอบการทั้งทั้งหมดเลยแล้วก็เป็น one stop service นะครับต่อไปก็ไม่ต้องใช้ กระดาษ ทั้งหมดนะครับเป็นอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดนะครับถามว่า NT เนี่ยได้ได้ประโยชน์อะไรอันที่หนึ่งคือ บทบาทเราคือ transformation ให้ภาครัฐนะครับช่วยให้เกิด productivity นะครับของ พี่น้องประชาชนนะครับของหน่วยงานอันที่สองคือรายได้ที่เรามาเนี่ยเราก็จะมีส่วนที่เรา invest ลงไปในการทำระบบนะครับก็จะมีเรื่องของค่า fee ต่างๆที่เกิดขึ้นมานะครับซึ่ง cost ไม่ได้ก็เป็น cost ที่ปกติแล้วเนี่ยเอกชนเขาจ่ายอยู่แล้วแหละแต่เพียงว่าตอนนี้เป็นก็ช่องทางก็จ่ายก็จ่ายผ่าน NT เข้ามาแล้วก็จะมีเงื่อนไขมีสัญญาต่างๆที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ volume ยิ่งเยอะขึ้นนะครับ cost พวกนี้ก็จะลดลงเพราะว่าเราเราเองเป็นองค์กรที่เราไม่ได้แสวงหาผลกำไรในเรื่องของการทำ transformation เรื่องนี้นะครับขอให้สิ่งที่ลงไปเนี่ยเราเราไม่ได้ ขาดทุนนะครับแล้วก็เป็นประโยชน์กับประเทศเนี่ยเรายินดีอยู่แล้วนะครับ
เรียนว่ากระบวนการที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการของศุลกากรเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเป็นอิเล็กทรอนิกส์หมดแล้วตั้งแต่การรายงานอากาศยานรายงานเรือเข้ามานึกภาพเวลาเรือมาถึงประเทศไทยเครื่องบินมาถึงประเทศไทยการรายงาน manifest ต่างๆก็เป็นอิเล็กทรอนิกส์หมดแล้วมาผ่านขั้นตอนพิธีการศุลกากรเนี่ยใบขนสินค้าก็เป็นอิเล็กทรอนิกส์ระบบ e-custom เราก็เชื่อมโยง NT เนี่ยเป็นตัวประกอบว่าเนื่องจากหน่วยงานของเราไม่ใช่ของเข้ามาแล้วเสียภาษีแล้วก็จบเลยเราต้องมีใบอนุญาตต่างๆไอ้ระบบ NSW เนี่ยก็มีเชื่อมโยงกับหน่วยงานอื่นๆที่มีหน้าที่กำกับดูแลการนำเข้าส่งออกขออนุญาตใบรับรองต่างๆไม่ว่าจะเป็นอย.มอกต่างๆนะครับใบอนุญาตนำเข้าพืชสัตว์ต่างๆปศุสัตว์กรมวิชาการเกษตรก็มาลิงก์ผ่านตรงนี้ทำใบขนสินค้าชำระภาษีก็เป็น e-payment ถูกไหมฮะแล้วก็ ผ่านการตรวจสอบถ้าเป็น red line ก็ผ่าน X-ray ตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็ชำระภาษีออกไปตอนนี้เรา even ให้บริการพวก counter service ต่างๆเนี่ยก็ เป็นเรียกว่า cashless society อ่ะ ก็ชำระผ่าน e-payment ทุกอย่างเพราะฉะนั้นก็บอกว่าทั้งกระบวนงานเนี่ยมันเป็นอิเล็กทรอนิกส์แล้วสำหรับกรมศุลเราก็ encourage หน่วยงานต่างๆเนี่ยให้เป็นอิเล็กทรอนิกส์เพราะมันมีกฎหมายเข้ามาพรบอำนวยความสะดวกเข้ามาว่าเฮ้ยทุกอย่างต้องต้องเป็นอิเล็กทรอนิกส์ให้หมดอ่ะก็ก็เรียนอย่างนี้
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ